จ้าเอาน้ำมารดให้แม่ เอารดเลยนี่แม่ รดน้ำก่อนนะจ๊ะทุกคน มันจะได้ถอนง่ายๆถ้านั่นก็ลากไอ้นี่มด
ไม่เจอสิ
ลากแก้วขาด
คิดถึงใจ เจ๊
ถือกันนะจ๊ะต้องแต้มมันอังคารกับวันพฤหัส
ใช่เหรอ
จะได้สวยๆงามๆเหมือนคนปลูกนี่เด้เนี่ยคนปลูกงามๆใช่พอจะได้เห็นงามมันเข้าไปได้รากไงมันจะได้ดึงง่ายๆใช่
รถเยอะมากเลย มันมันจะดึงง่ายขนาดนั้นเลย
ยังไม่ได้ปิดค่ะ
ยังไม่ได้ปิดเลยค่ะ
อันนี้กับเบียร์กวางตุ้ง
ถ่ายดูด้วย
กวางตุ้งของเกของเต้นี่คนสวยมาช่วยทำงานได้ยิ้มวิฟันเหรอวิฟันเหรอ ฟันเหรอก็สวย
ใจ
อืมคิดดูมะเขือ มะเขือยายจร
ลูกใหญ่มาก
อืม
วันนี้มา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 ต้อนรับนะคะ
อืมต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะแม่ นี่
ยิบ
ดูรากมันสวยมากเลย
ใช่
ต้องแยกออก
เอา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 ออกอะ
อุ้ยถ้าปลูกก็อังกฤษสวยๆอย่างนี้
ช่วยไหม ช่วยไหม
แจ่มเลยถ้าปลูกก็อังกฤษงามๆแต่ว่าข้างหน้าปลูกขึ้นดีกว่า เอ่อกว่า พวกใบมะกรูดดึงดีๆนะคะเสียดายมันลูกเราอุตส่าห์ปลูกกว่าจะขึ้นเราก็ต้องคอยดึงๆมัน มันเปียกแล้วมันดึงได้ง่าย วางไว้เถอะวางไว้ เอาต้นใหญ่ๆนะ
โอเคนี่ไงต้นต้นใหญ่ มาช่วยกันเก็บ
อะไรอ่ะ พี่ทำถ่ายวิดีโอ กิ้วค่ะ ห่างไหม เออห่างไหมมันจะได้มือมอมือไอ้ตำ มาปลูกผักกันเด้อจ้า นี่นี่ค่ะพูดจะมา ลง ยูทูบ แล้วมั้ง
เป็นตะกล้อง
ไปเลยตรงนี้ ขี้หมู ตะพัวไปเดินเลยนะ ไปขึ้นไปนู่นปวดปวดแล้วฉันคอยก็ตามไปฉันไปเปิดประตูให้เจ้าออกรูไหน ที่ประตูรัวไว้ ขี้หมู บอกทำไมคันหัว ต้องรู้ด้วยเลยไหม คันหัวก็ต้องรู้ด้วยใช่ไหม ฮะ จากคะน้าพอปลูกแล้วมันจะต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะ จ้ะ ต้นใหญ่ใบใหญ่แบบนี้เลยจ้ะทุกคน ขายอย่างดีจ้ะเห็นน่ะต้นใหญ่ๆไงอ่อนนะนี่ อ่อนมาก จ้ะ ต้นหอมจ้า ต้นหอมชุดที่ว่า ฉันถ่ายวิดีโอคลิปล่าสุดนะจ๊ะ เก็บต้นหอมขายนะจ๊ะอันนี้ก็คือ ชุดถัดไปนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะแต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน แต้มผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองหนามนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ต้นหอมเหมือนเดิม คนแถวนี้ชอบกินต้นหอมผักชีมากเลยจ้ะทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นเบี้ยกวางตุ้งนะจ๊ะ แม่เอาแม่เอาไป นี่จ้ะยายไปปลูกตรงนี้แล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องเก็บไปให้ร้านค้าจ้ะ ยังไม่ได้เก็บไปให้นานิดเลยนี่แม่ นี่จ้ะ อันนี้ปลูกได้กี่วันแล้ว หนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะเอ่อ กวางตุ้งนี่จ้ะ แม่ชอบยายปลูกแบบนี้มันจะงอกงามดีจ้ะ ต้นไข่ต้นมันต้นมันนะจ๊ะ ปลูกใหม่ๆต้องคุมแสลมไว้เนาะ แดดมันแรง อร่อยจ้ะเนี่ย กัดกวบกวบเลยเดี๋ยวไอ้มันอะ มันอะขี้นก นี่จ้ะผักชี ผักชีกันอีกจักสามวันสี่วันเก็บได้แล้วมั้งเนาะ ผักชีจ้ะ นี่พริกเนาะ พริกออกเรื่อยๆ อร่อยได้พริกอันนี้เผ็ดมาก มะเขือก็ มะเขือมันนานแล้วเนาะมันเริ่มหลาแล้วจ้ะตอนนี้ มะเขือเริ่มจะเหมือนจะจะไม่รอดแล้วจ้ะ เดี๋ยวปลูกใหม่อีกไม่แต่แม่นี่พริกจ้ะ ไม่ต้องซื้อเขากินจ้ะมาเก็บใต้บ้าน ยิ่งตำสมเด้อตำสมก็ทำน้ำพริกปลาทูสุดยอด ขยันนะคนเฒ่าจ้ะ